ตอนนี้คือสภาวะโควิดใช่ป่ะ มันปิดไปสองรอบ รอบที่หนึ่งคือรอบแรก รอบนี้คือรอบที่สองคราวนี้พอจังหวะนั้นต้องปิดโควิดปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตอนนั้นคือสาหัสมากๆค่อนข้างจะลงทุนไปเยอะมากเลยตอนแรกนะ แล้วก็ยังไม่ทันได้คืนทุนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็เจอ crisis ถึงสองรอบด้วยกัน วันนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าผมแก้ปัญหากับสภาวะเศรษฐกิจโควิดตอนนี้ยังไง ก็เลยมีวิธีแก้ปัญหามาให้ดูกันนะ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาแบบออนไลน์นี่เอง สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต้องนะครับในเพจต้องรู้ by Tong Nara นะวันนี้ก็จะเป็นช่วงของ Vlog นี่เองนะฮะก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านตัวเองนะร้าน Monster Beef ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหามากๆหลายอย่างเลยนะครับด้วยสภาวะของโควิดด้วยรัฐบาลที่ประกาศมาต่างๆนะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราทำอะไรบ้างแล้วเราแก้ปัญหายังไงบ้างนะมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะจะเป็นร้านผมเองนะซึ่งก็จะเป็นร้านปิ้งย่างเนาะร้าน Monster Beef ลองไป search กันดูแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่าคือร้านเนี้ยนะครับเดิมทีเดี๋ยวเห็นป้ายนี้ก่อนเลยป้าย Monster Beef นี้ก่อนเลยนะครับมีซินแสท่านหนึ่งเป็นซินแสชื่อดังจริงเป็นหุ้นส่วนผมเองนี่แหละนะครับเขาก็เป็นซินแสประจำตัวผมด้วยนะครับต้องบอกว่าชีวิตผมที่พัฒนาการอะไรต่างๆขึ้นมานะซินแสคนนี้ก็เป็นคนช่วย guideline อยู่หลายหลายจังหวะมากๆนะครับตัดสินใจถูกต้องกับซินแสคนนี้มากๆยังไงลองติดตามกันดูได้นะครับคือซินแสเซินนะอาจารย์เซินนี่เองนะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ดูศาสตร์ได้ทุกศาสตร์เลย เสียงที่ได้ยินอยู่ตรงนี้นะครับมีหวยออกอยู่ที่ร้านผมนะเราเล่นนะเริ่มเป็นเสียงตู้อบนะเดี๋ยวมาดูเล่นๆกันนะตรงนี้นะครับซินแสสั่งผมว่าให้มีบอร์ดตรงนี้กันประตูหน้าสังเกตว่าที่จัดฮวงจุ้ยเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เขาบอกตรงนี้ให้วางของมงคลซึ่งของมงคลเนี่ยผมก็ไม่อยากวางแบบของโบราณมันดูแบบไม่ modern อะไรเงี้ยนะผมก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ผมนะเป็นคนแรกที่มาลงรายชื่อแล้วก็เซ็นอวยพรตรงนี้หลังจากนั้นก็มีลูกค้ามีเพื่อนๆมีดารงดารานะครับพี่ๆต่างๆเนี่ยมาช่วยกันเซ็นแปลว่าบอร์ดเนี่ยเป็นบอร์ดแบบซุปเปอร์มงคลสำหรับผมแล้วเพราะว่าลูกค้าอวยพรให้ผมมาดูกันต่อเล่นๆนะนี้ก็จะเป็นร้านผมจะบอกว่า ตอนนี้คือสภาวะโควิดใช่ป่ะมันปิดไปสองรอบรอบที่หนึ่งคือรอบแรกรอบนี้คือรอบที่สองรอบแรกอ่ะผมก็มีการเรียนรู้บางอย่างนะอย่างที่หนึ่งเลยคือผมลด fixed cost ตัวเองเดิมทีร้านผมมันจะมีสองชั้นรับคนเยอะมากพนักงานเยอะมากนะสมัยก่อนพนักงานมีแบบเกือบสี่สิบคนอ่ะเรียกว่าแบบโหแบบค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยหลักล้านนะครับแพงมากนะครับแต่ยอดขายก็โอเคสูงแหละคราวนี้พอจังหวะนั้นต้องปิดโควิดปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าโอเคเราลดไซส์ตัวเองลงนะครับพนักงานบางคนที่เขากลับบ้านไปแล้วเขามีทางเลือกอื่นเราก็เรียกรวมพนักงานส่วนน้อยกลับมาใหม่ณปัจจุบันนี้นะครับมีพนักงานอยู่ประมาณสิบคนก็ fixed cost ลดไปเยอะมากแล้วก็ชั้นเนี่ยจากสองชั้นเหลือแค่ชั้นเดียวนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเตาปิ้งย่างนะของผมเนี่ยก็โต๊ะตัวหนึ่งก็ราคาสูงมากนะราคาแบบหกหลักนะฮะหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวค่อนข้างจะลงทุนไปเยอะมากเลยตอนแรกนะแล้วก็ยังไม่ทันได้คืนทุนอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็เจอ crisis ถึงสองรอบด้วยกันวันนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าผมแก้ปัญหากับสภาวะเศรษฐกิจโควิดตอนนี้ยังไงและณปัจจุบันนี้เลยนะครับทางรัฐบาลประกาศให้ร้านนั่งได้แต่ว่าผมอะไม่เลือกที่จะให้นั่งเหตุผลเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยฮะเข้ามานั่งแล้วลูกค้าเขาติดโควิดมาโดยไม่รู้ตัว แล้วเราได้อยู่ในไทม์ไลน์ของลูกค้าคนนั้นนะแล้วเป็นถือว่าเป็นเกียรติมากๆสำหรับเรานะเราก็เลยผมก็เลยต้องปิดร้านทันทีแล้วก็ทำความสะอาดใหญ่ซึ่งเสียค่าทำความสะอาดแพงมากร้านผมแบบมีมีพื้นที่เนาะแล้วพนักงานสิบกว่าคนนะผมเสียค่าตรวจโควิดให้เขาคนละประมาณ สามพัน อ่ะนะก็ตีกลมๆผมเสียเงินประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะก็ต้องบอกว่าเราอ่ะโอ้โหแบบบาดเจ็บสาหัสเลยเราก็เลยตัดสินใจปิดตั้งแต่ตอนนั้นมาคราวนี้นะครับก็ถ้าปิดแล้วทำยังไงล่ะรายได้มีไหมที่ตรงนี้ก็เป็นที่เช่าเช่าที่ก็ต้องจ่ายนี่ครับพนักงานเราก็ต้องช่วยเหลือเขานะวันนี้ผมก็เลยมีวิธีแก้ปัญหามาให้ดูกันนะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาแบบออนไลน์นี่เองลูกค้าออนไลน์คือสั่งไปก็ต้องไปปิ้งย่างเองที่บ้านซึ่งมันก็ไม่เหมือนอยู่ที่ร้านอยู่แล้วเขาก็ลำบากปัจจัยต่างๆเยอะไปหมดรวมถึงนะฮะเมนูดังที่เป็นเมนู à la carte เราก็จะเป็นพวกแบบสปาเกตตี้ข้าวหน้าเนื้อนั่นนี่โน่นนะแต่ว่าเมนูพวกนี้ลูกค้าก็คิดถึงเจ้าอื่นก่อนคือเราดังปิ้งย่างเราไม่ได้ดังในเมนูพวกนั้นมากกว่าคนอื่นนะมันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็มีข้อจำกัดในการส่ง เดลิเวอรี่ มาตลอดแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจทำหลายๆอย่างขึ้นมานะเดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าร้านผมเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อพรีเมียมหมดเลยพวกเนื้อ เอ ไฟว์ เนื้อโอ้โหแบบของดีเชื่อไหมว่าวันที่ปิดโควิดวันนั้นอ่ะปิดปุ๊บเนี่ยสต็อกคงค้างอยู่ในหลังบ้านผมเนี่ยประมาณ หกแสน บาทนะเรียกว่าน้อยแล้วนะโควิดรอบแรกเชื่อแบบว่าสต็อกคงค้างอยู่ตอนตอนนั้นนะประมาณสามล้าน
Oh my God!
แต่ว่ารอบนี้รู้จักพัฒนาตัวเองแล้วเออลด fixed cost สต็อกต่ำลงไงก็ขอบคุณซัพพลายเออร์นะตอนนี้เลยนะซัพพลายเออร์ยอมที่ให้ผมสั่งน้อยลงและถี่ขึ้นนะฮะก็สต็อกตรงนี้มี สองสามแสนบาทวันนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากปลอดภัยขึ้นอีกแล้วสต็อกแบบนี้ถึงจะมีตู้แช่ตู้อะไรแต่ตู้พวกนี้กินไฟเยอะมากสองคือสต็อกต่างๆเนี่ยมันมีอายุของมันเพราะมันเป็นอาหารถูกไหมแล้วผมอะปกตินะร้านผมซีเรียสมากเรื่องอาหารต้องคุณภาพต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่งั้นจะไม่เสิร์ฟลูกค้าผมก็เลยตัดสินใจเอาสต็อกออกมาเทขายวันนั้นผมก็เลยเริ่มอย่างหนึ่งคือตัดสินใจไลฟ์นะไลฟ์แบบเนี้ยนะครับนี่มีให้พนักงานมาไลฟ์กันสองคนสนุกสนานโบ๊ะบ้ากันมากๆเลยแล้วไลฟ์ไปวันนั้นนะครับเชื่อไหมว่ายอดขายในไลฟ์หนึ่งไลฟ์นะตอนวันนั้นประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเลยอะไม่ต้องพูดถึงกำไรแล้วกันเพราะว่ากำไรเนี่ยแทบจะไม่มีเพราะว่าผมตั้งใจจะระบายสต็อกอยู่แล้วเนาะวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปก็มีความสุขมากนะแล้ววันนี้จริงๆที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือจะให้ดูด้วยว่าเอฟเฟกต์หลังไลฟ์วันนั้นนะเราไลฟ์ไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าเข้ามาดูเยอะมากวันนั้นนะตอนนี้ยอดคนดูก็หลักพันคนไปแล้วอะนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยหลังจากไลฟ์จบเขาสั่งเมนูอาหารเรามาเยอะมากวันนี้ส่งหลายล็อตมากนะก็สั่งไปปิ้งย่างเองที่บ้านบ้างสั่งเมนูสำเร็จบ้างนะฮะก็ใครอยากสั่งนะติดต่อ Monster Beef ได้เลยนะฮะก็ขอความกรุณาด้วยครับหลังจากไลฟ์วันนั้นทำออนไลน์ก็เรียกว่าเป็นการเปิดโลกออนไลน์เนาะเราอยู่ในแพลตฟอร์มพวก ไลน์ แมน พวก Grab พวกอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดนะโดยบอกตรงๆเลยไม่มียอดพูดแบบตัดพ้อเลยแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่าต้องไปยิง ad บ้างต้องไปนั่นต้องไปนี่ต้องไปโน่นผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าผมก็เลยไม่ได้ทำนะเพราะว่า จี พี เขาก็เก็บสูงแล้วด้วยนะครับผมก็เลยตัดสินใจทำเองเลยเพจตัวเองมีคน follow อยู่ระดับหนึ่ง เค ตอนนี้มียอดแล้วยอดออนไลน์ค่อยๆมาแล้วดีด้วยเราขายราคาแบบถูกสุดๆนะคราวนี้ผมมาเจออีกจุดหนึ่งว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องของพอเราเป็นปิ้งย่างเราเป็นอาหารเนี่ยแล้วอาหารเราเป็นอาหารมื้อใหญ่คือต้องเป็นมื้อพิเศษเขาถึงจะมากินร้านเราถูกป่ะวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจ คิดว่าข้อจำกัดที่ลูกค้าไม่สั่งเรา คนถามเยอะมาก คนแบบแห่ถามโทรหาผมเยอะมาก แต่ที่เขาไม่สั่งเราเพราะเขามีข้อจำกัดหนึ่งคือเพื่อนไม่มาบ้านอะครอบครัวอยู่ไม่ครบอะหรือว่าต้องเป็นมื้อพิเศษไม่มีเตา ผมก็เลยคิดว่าเราอยากจะหาอย่างหนึ่งอะที่ไม่มีข้อจำกัดพวกนี้คือ beyond เลยเหนือข้อจำกัดพวกนี้ทั้งหมด ผมเลยคิดถึงพวกของที่เป็นกระปุกกระปุก ผมก็คิดว่าร้านเราดังเนื้อ ผมอยากทำน้ำพริกอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อขึ้นมา พอดีมีพนักงานท่านหนึ่ง คุณแม่เขาเนี่ยเคยทำน้ำพริก ก็เลยขอสูตรเข้ามา แล้วผมก็ลองทำนะยี่สิบกว่าแบบวันนั้นนั่ง test กัน test กันจนชอบอันเนี้ยที่สุดนะ ก็เลยได้มานะครับเป็นน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกวากิว น้ำพริกวากิวกับน้ำพริกปลาร้าเนี่ยเราก็เออเราจะกินกับอะไรดีกินกับข้าวสวยก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าร้านเราดังเนื้อเราก็เลยทำเนื้อวากิวแดดเดียวขึ้นมานะ ซึ่งโห อร่อยบอกเลยแบบอร่อยมากนะอยากลองก็ test กันได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้ดูหลังครัวดูอะไรกับผมดีกว่านะ นี่ครับอยู่หน้าตู้แล้วคือจะบอกงี้ว่าเนื้อแดดเดียวอ่ะนะครับโดยปกติเขาจะเอาไปแดดกันใช่ป่ะคือผมก็เป็นคนซีเรียสนะร้านผมถ้าใครได้มีโอกาสมาจะรู้ว่าแบบเราซีเรียสมากแทบทุกเรื่องเลยเรื่องแบบอาหารเรื่องการเสิร์ฟเรื่องอะไรเงี้ยผมเป็นคนแบบละเอียดมากเรื่องนี้นะซึ่งตรงเนี้ยผมก็เลยใช้เตาอบนะซึ่งเตาอบตัวนี้ก็โอ้แบบปกติเขาอบแบบโทมาฮอกอบเนื้ออบอะไรเทพๆกันนะผมก็เอามาอบเนื้อแดดเดียวนะอวดตู้เฉยๆอวดตู้ว่าแบบเฮ้ยเราใช้แบบจริงจังมากนะแล้วเนื้อที่เราใช้เป็นสองอย่างเนื้อวากิวนะครับส่วนน่องกับสองลิ้นวัวที่เป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินาต้องบอกว่าแบบของแบบจริงจังจัดหนักแล้วก็อร่อยด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปนั่งสรุปกันที่โต๊ะแล้วกันวันนี้จริงๆมาเล่าแค่นี้แต่ว่ามีสรุปแบบต้องรู้ให้ฟังครับ ครับก็ตอนนี้มานั่งสรุปกันดีกว่านะในแบบของต้องรู้นะตะกี้ตะกี้ที่โมโมไว้คือน้ำพริกนี่แล้วก็มีน้ำพริกแบบซีลอย่างดีอย่างนี้นะก็เก็บกันได้นานอยู่เหมือนกันมันจะมีสองสูตรครับจะเป็นน้ำพริกเนื้อวากิวกับน้ำพริกที่เป็นน้ำพริกปลาร้าก็วันนั้นที่ไลฟ์นะขายไปหลายสิบชุดมากแล้วคน feedback ว่าอุ๊ยอร่อยดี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 ชอบชอบกันนะวันนี้วันเดียวนะครับผมทำออกมาสิบหกกระปุกมั้งแล้วก็หมดเกลี้ยงเลยวันนี้นะครับก็ใครอยากได้นะกระปุกร้อยกว่าบาทใช้เนื้อวากิวเลยนะแล้วก็มีแบบสูตรปลาร้าด้วยจะแพงกว่าหน่อยนึงกับไม่ปลาร้าก็ถูกกว่าหน่อยนึงนะก็ใครกินปลาร้าไม่ปลาร้าก็ลองไปแต่ถ้าใครทานปลาร้านะผมแนะนำตัวนี้แบบสุดๆเลยนะครับตัวปลาร้านี่คือเด็ดดวงนะฮะแล้วก็ถัดมาเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวเนี่ยของเราเป็นแบบนี้อาจจะต้องเอาไปทอดไปอุ่นกันนะแต่ว่าเก็บได้นานมากเราแดดเดียวมาให้หมดแล้วนะครับเข้าตู้อบมาเป็นโหหลายชั่วโมงมากๆแล้วเราก็จะซีลสูญญากาศสะอาดสะอาดแบบนี้ hygiene มากๆหมดแต่ว่าเนี้ยก็คือเราแบบซีเรียสเรื่องความสะอาดมากพนักงานต้องใส่ถุงมือต้องอะไรต่างๆนะก็มีสองแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นลิ้นกับอ่าวากิวนะเนี่ยเห็นไหมว่าวันนี้ผมก็มีการดิ้นรนตัวเองบางอย่างนะ Monster Beef นะก็คือเราก็ขยับไปทำโลกออนไลน์สุดท้ายหนีไม่พ้นนะถูกไหมนะผมเน้นย้ำมาตลอดว่าทุกธุรกิจต้องทำออนไลน์ได้แล้วนะสำหรับวันนี้จริงๆตั้งใจมาเล่าให้ฟังว่าใครก็ตามที่เปิดร้านอาหารหวังว่าจะได้ประโยชน์บางคนแบบเจอทางตันนะคือเพื่อนผมเปิดร้านอาหารเจอทางตันนะโทรมาหาผมเฮ้ยต้องทำไงต้องทำไงทุกวันเลยผมเชื่อว่าในประเทศไทยมีคนเป็นแบบนั้นอีกเยอะนะวันนี้ก็เลยลองแชร์ให้ฟังกันเผื่อเป็นไอเดียเล็กๆอาจจะดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ว่าเผื่อเป็น option ให้คุณนะฮะโอเคงั้นวันนี้ขอสรุปแบบต้องรู้แล้วกัน การที่เราอยู่ในวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับเราต้องดูอะไรเป็นหลักบ้างนะข้อที่หนึ่งเลยนะครับอยากให้ดูเรื่องของ fixed cost เป็นหลัก fixed cost คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายรายเดือนทุกๆเดือนเนี่ยค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรที่ต้องจ่ายทุกๆเดือนเนี่ยเราลดได้ไหมลดได้ลดก่อนเลยคือกันตายไว้ก่อนนะยิ่ง fixed cost สูงยิ่งรายได้เราไม่มีเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรเยอะๆเยอะๆเนี่ยเราประหยัดได้ประหยัดไว้ก่อนเลยแอร์ไม่ต้องเปิดอะไรอย่างนี้ได้ไหมค่าเช่าที่ขอต่อลดได้ไหมลองดูนะครับของผมก็ลดไปเป็นโหเยอะเหมือนกันนะก็ถัดมานะครับข้อที่สองคือดูว่าสินค้าเดิมของเราเนี่ยมันขายได้อยู่หรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามันขายได้โอเคขายไปถ้ามันทำรายได้ขายได้นะแล้วก็ดูว่าการขายได้ตรงนั้นเนี่ยมัน cover fixed cost ไหมคือมันสามารถเอามาจ่ายแล้วเราไม่ต้องจ่ายเงินในกระเป๋าเพิ่มเติมได้ไหมถ้าไม่ได้เราควรจะต้องหาอย่างอื่นขายเพิ่มให้เหมาะกับยุคสมัยเหมาะกับความเป็นออนไลน์เหมาะกับความดิจิตอลลุกร้านอาหารมีความอร่อยในแบบของเขามีแฟนคลับมีคนมาทานในแบบของเขาอยู่แล้วเราหาตัวตนตัวเองให้เจอแล้วเปลี่ยน product ให้เหมาะกับยุคสมัยเนี่ยร้านอาหารปกตินะต้องบอกว่า ในเรื่องนี้เพราะอาหารเราเป็นมื้อเราขายได้แค่ระหว่างมื้อถูกว่าเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นแล้วตอนนี้กลางคืนขายไม่ได้อีกนะมันก็ทำให้เราอ่ะปิดข้อจำกัดทางการขายไปคู่แข่งก็เยอะร้านอาหารทุกร้านที่ทำออนไลน์หมดแต่ของผมเนี่ยนะครับทำเป็น product แบบเนี้ยลูกค้าสั่งมาตีสองผมส่งวันรุ่งขึ้นก็ได้เขารอกันเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้หิวตอนนั้นถูกไหมก็อยากกินก็เอาไปกินได้เลยนะครับก็ลองคิดกันดูแล้วกันและข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของข้อนี้สำคัญเพื่อนผมถามจริงมีลูกศิษย์ถามมาเยอะด้วยว่าปิดดีหรือไปต่อปิดหรือไม่ไปต่อเนี่ยคิดเอาเองปิด ถ้าเรามองว่าวันนี้มันเป็นมะเร็งเรารักษามันทันทีหายปุ๊บหลังจากนี้เราก็จะไม่เป็นมะเร็งแล้วหรือว่าเป็นมะเร็งในแบบ stage สี่แล้วรักษาไม่ได้แล้วอ่ะมันจะต้องแบบจะต้องปิดไปแน่ๆเลยนะคนจะยิ่งเจ็บหนักขึ้นป่วยเยอะขึ้นนะปิดซะตอนนี้ก็ดีกว่านะครับคีโมไปตอนนี้ดีกว่าให้มันลามลุกลามต่อไปแต่คิดว่าถ้ามันเป็นแค่โรคไข้หวัดใหญ่นะถ้าไข้หวัดใหญ่ก็คือว่าถึงเวลาเป็นตอนนี้ถ้าเกิดเราผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เราผ่านร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัดสินใจเอาเองนะครับดูเงินในตัวเองในกระเป๋าให้ดีวันนี้ครับมันไม่มีใครรู้นะต่อให้วัคซีนมาอะไรมาต่างๆยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบที่เมื่อไหร่ตอนนี้คือคิดให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าปิดได้ปิดก่อนหรือว่าถ้าคิดว่าไหวอยู่ขายออนไลน์ได้เงินจัดไปนะครับก็ลองดูกันนะวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ตั้งใจออกคลิป vlog มาให้กำลังใจนะครับพี่ๆน้องๆร้านอาหารด้วยกันนะครับยังไงวันนี้ก็ใครที่เดือดร้อนอยู่นะผมเป็นกำลังใจนะเราพวกเดียวกันเลยนะลงเรือเดียวกันแล้วหวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์วันนี้ถ้าเกิดคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันแล้วถ้าวันนี้พี่น้องๆทำร้านอาหารนะทำขายของอาหารเนี่ยแล้วมีไอเดียดีๆนะครับช่วยกันแชร์ลงมาให้ผมเองแล้วก็ให้เพื่อนๆกันด้วยดีกว่านะครับเผื่อใครชอบนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมช่วย subscribe นะนะฮะก็บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ